สรุปเนื้อหาภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน จัดทำโดยนางสาว kanokwan sritet รหัสนิสิต หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สาขาสื่อนฤมิตเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมชายแก้ววังชัยมหาวิทยาลัยมหาสารคาม บทที่หนึ่งความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทยความสำคัญของผ้าทอไทยผ้าทอในแต่ละภูมิภาคมีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกันตามกลุ่มชาติพันธุ์และวัฒนธรรมสะท้อนถึงประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานและความเชื่อในแต่ละท้องถิ่น ปัจจุบันมีการรื้อฟื้นผ้าทอพื้นบ้านเพราะเป็นงานฝีมือที่มีลักษณะพิเศษซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมทำทดแทนไม่ได้ ผ้าทอภาคเหนือกลุ่มชาติพันธุ์หลักไทยยวนและไทยลือเอกลักษณ์การแต่งกายผู้หญิงนุ่งซิ่นลายขวางลำตัวมีเชิงลวดลายจกประเภทผ้าที่สำคัญผ้าซิ่นตีนจก มีชื่อเสียงมากในจังหวัดเชียงใหม่และอาจารย์แม่แจ่มผ้าลายน้ำไหลเทคนิคการทอลายลวงหรือเกาะให้ลายต่อกันคล้ายคลื่นผ้าหม้อห้อมผ้าย้อมครามหรือต้นห้อมแหล่งผลิตใหญ่อยู่ที่ตำบลทุ่งโฮงผ้ากับความเชื่อมีการทอตุงเพื่อใช้ในงานบุญและพิธีกรรมต่างๆ ผ้าทอภาคอีสานกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว ผูไทยและเขมรประเภทผ้าและเทคนิคผ้ามัดหมี่ทออย่างแพร่หลายในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดชัยภูมิผ้าแพรวาของชาวผูไทยใช้เป็นผ้าสบายหรือผ้าเบี่ยงมีความวิจิตรสวยงามสูงผ้าขิดนิยมใช้ทำหมอนโดยจะมีลวดลายเฉพาะที่เป็นสิริมงคลแรงบันดาลใจลวดลายมาจากสิ่งแวดล้อมเช่นรูปสัตว์พืชและสิ่งประดิษฐ์ ผ้าทอภาคกลางกลุ่มชาติพันธุ์เกิดจากการอพยพของกลุ่มไทยพวนไทยยวนและไทยดำแหล่งสำคัญและเอกลักษณ์ไทยพวนสุโขทัยบ้านหาดเสี้ยวนิยมทอลายเรขาคณิตเช่นลายแปดขอลายสิบหกดอกตัดผ้าลับแลอุตรดิตถ์ซิ่นตีนจกลับแลมีเอกลักษณ์คือตีนซิ่นทอลายจกสูงและใช้สีโทนเดียวกันสีเอกรงค์ผ้าทอภาคใต้เทคนิคเด่นการทอผ้ายกเพิ่มลวดลายพิเศษด้วยไหมดิ้นเงินหรือดิ้นทองประเภทผ้าที่สำคัญผ้ายกเมืองนครเคยเป็นผ้าชั้นสูงสำหรับเจ้าเมืองและราชสำนัก มีชื่อเสียงมากคือผ้ายกทองผ้าพุมเรียงสุราษฎร์ธานีทอยกระดอกด้วยไหมและดิ้นลวดลายสวยงามต่างจากภาคอื่นผ้าทอนาหมื่นสีตรังมีเอกลักษณ์ที่ลายลูกแก้วและนิยมใช้ด้ายยืนสีแดงยกดอกสีเหลืองผ้าบาติกปาเตะใช้เทียนปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้ติดสีแล้วนำไปย้อม บทที่สองความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสานชาติพันธุ์หมายถึงกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและภาษาพูดเดียวกันโดยเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกันเชื้อชาติหมายถึงลักษณะทางชีวภาพที่เห็นได้ชัดเช่นสีผิวรูปพรรณเส้นผมและดวงตาสัญชาติคือการเป็นสมาชิกของประเทศใดประเทศหนึ่งตามกฎหมายการจำแนกกลุ่มเชื้อชาติหลักของโลกได้ดังนี้หนึ่งนิกรอยผิวกายดำแอฟริกาเมลานีเซียชาวอบอริจิน สอง มองโกลอยผิวกายเหลืองเอเชียตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชาวเอสกิโม สาม คอเคซอย ผิวกายขาว ยุโรป เอเชียตะวันตก เอเชียใต้ สี่ ออสตราลอย ผิวกายคล้ำ อินโดมาเล อเมริกันอินเดียน ห้า โพลินีเซียน ผิวสีเข้มผมหยิก ชาวเมารี ฮาวาย กลุ่มชาติพันธุ์สำคัญในภาคอีสาน มีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด กลุ่มหลักได้แก่ หนึ่ง ไทยลาว กลุ่มใหญ่ที่สุด สอง ภูไทย สาม ไทยดำ สี่ ไทยกุลา ห้า ชาวกุย หก ชาวเขมร เจ็ด ไทยย้อ แปด กะโซ่ เก้า ไทยแสก สิบ ไทยขาบรู สิบเอ็ด ชนเผ่ากะเลิง เอกลักษณ์ผ้าทอและเครื่องแต่งกายเผ่าไทยลาววัฒนธรรมผ้า นิยมใช้ผ้าฝ้ายมาแต่เดิมและพัฒนาสู่การทอ ผ้ามัดหมี่ ลวดลายต่างๆลวดลาย นิยมลายหมี่ขั้นหลายสี เช่น สีเหลือง สีแดง และมีสีสันฉูดฉาดการแต่งกาย ผู้ชาย สวมเสื้อทรงกระบอกกางเกงขาก๊วยมี ผ้าขาวม้า คาดพุง ผู้หญิง สวมผ้าย้อมครามนุ่งซิ่นไม่มีเชิง ทั้งผ้าเข็นและมัดหมี่ ห่มผ้าสบายขิดเอกลักษณ์ผ้าทอและเครื่องแต่งกายเผ่าภูไทยถิ่นฐาน กระจายตัวในจังหวัดนครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และสกลนครเป็นต้น การแต่งกาย ผู้ชาย นุ่งกางเกงขาก๊วยหรือสรงตาหมากรุก เสื้อคอกลมสีครามหรือดำผ่าอกตลอดมีผ้าคาดเอวและโพกศีรษะ ผู้หญิง เน้นการรักษาวัฒนธรรมอย่างดีความเชื่อ ผู้ชายโบราณนิยมสักลายด้วยหมึกสีดำที่แขนและขา บทที่สาม ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน ขอบเขตพื้นที่อีสานตอนบน การแบ่งกลุ่มจังหวัดตามยุทธศาสตร์ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลัก กลุ่มอีสานตอนบนหนึ่ง อุดรธานี เลย หนองคาย หนองบัวลำพู และบึงกาฬกลุ่มอีสานตอนบนสอง สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อัตลักษณ์ผ้าทออีสานตอนบนหนึ่งจังหวัดอุดรธานี โดดเด่นด้วย ผ้าหมี่ขิด โดยเฉพาะบ้านนาขาลวดลายผสมผสานระหว่างการมัดหมี่และการขิดจังหวัดเลย ผ้าฝ้ายตุ๋ย และการทำผ้านวมทำมือที่เป็นเอกลักษณ์จังหวัดหนองบัวลำพู ผ้าทอขิดใด และกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านนาคำไฮ ที่เน้นการย้อมสีธรรมชาติจังหวัดหนองคาย ผ้ามัดหมี่ลายนาค สะท้อนความเชื่อเรื่องพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำโขง อัตลักษณ์ผ้าทออีสานตอนบนสองจังหวัดสกลนคร ผ้าย้อมคราม ถือเป็นราชาแห่งสีย้อม ได้รับการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดนครพนม ผ้าไหมมัดหมี่ และผ้าพื้นเมืองลายมุกจังหวัดมุกดาหาร ผ้าไหมมัดหมี่ลายข้อ และผ้าทอของชาวภูไทยที่เน้นสีดำแดง เทคนิคการสร้างลวดลายที่สำคัญการขิด การสะกิดเส้นยืนขึ้นเพื่อสอดเส้นพุ่งพิเศษ ทำให้เกิดลวดลายที่นูนขึ้นจากเนื้อผ้า นิยมทำเป็นลายเรขาคณิตการมัดหมี่ การมัดเส้นด้ายเป็นปลอกๆก่อนนำไปย้อมเพื่อให้เกิดลวดลายเมื่อนำไปทอการล้วง จก การเพิ่มด้ายสีต่างๆเข้าไปในระหว่างทอเพื่อสร้างลายเฉพาะจุด บทที่สี่ ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลางกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน ประกอบด้วยร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ลักษณะทางภูมิศาสตร์ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญเช่น แม่น้ำชี ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมและภูมิปัญญาการทอผ้าอิทธิพลทางวัฒนธรรม ได้รับการถ่ายทอดมาจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง อัตลักษณ์ผ้าทอรายจังหวัดจังหวัดขอนแก่น เมืองแห่ง ผ้าไหมมัดหมี่ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกโดยเฉพาะที่อำเภอชนบทลายเอกลักษณ์ ลายแคนแก่นคูน จังหวัดมหาสารคาม โดดเด่นด้าน ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก ซึ่งเป็นลายโบราณที่นำมาฟื้นฟูเป็นลายประจำจังหวัดจังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าไหมแพรวา ได้รับฉายาว่าเป็น ราชินีแห่งไหม จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าไหมสาเกต เป็นการนำลายดั้งเดิมห้าลายของจังหวัดมารวมกันในผืนเดียว บทที่ห้า ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่างกลุ่มอีสานตอนล่างกำกับดูแลพื้นที่แปดบวกสองจังหวัดซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มยุทธศาสตร์หลักกลุ่มนครชัยบุรินทร์ นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์กลุ่มราชธานีเจริญศรีโสธร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร อัตลักษณ์ผ้าทอกลุ่ม นครชัยบุรินทร์ จังหวัดนครราชสีมา ผ้าหางกระรอกสีแสด เป็นผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัดศรีแสด มาจากสีธงประจำกองเสือป่าในสมัยรัชกาลที่หกแหล่งผลิตสำคัญอำเภอปักธงชัย จังหวัดชัยภูมิ ผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และลายดั้งเดิมอย่างลายหมี่ขั้น เอกลักษณ์คือความประณีตในการมัดหมี่และการใช้สีธรรมชาติจังหวัดสุรินทร์ ผ้าไหมมัดหมี่โฮ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่มีลวดลายซับซ้อน ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมเขมร ผ้าไหมยกทอง บ้านท่าสว่างมีความละเอียดสูงมาก ใช้คนทอพร้อมกันหลายคนต่อหนึ่งผืนจังหวัดบุรีรัมย์ ผ้าสิ้นตีนแดง เอกลักษณ์คือตัวสิ้นเป็นมัดหมี่ แต่เชิงสิ้นเป็นสีแดงสด อัตลักษณ์ผ้าทอกลุ่ม ราชธานีเจริญศรีโสธร จังหวัดอุบลราชธานี ผ้ากาบบัว เป็นผ้าเอกลักษณ์ที่รวมเอาเทคนิค จกขิดมัดหมี่และเส้นไหมหลากสีมาไว้ในผืนเดียวกันจอ ศรีสะเกษ ผ้าไหมเก็บ หรือผ้าทอลายลูกแก้วที่ย้อมด้วย มะเกลือ จนเป็นสีดำขลับและมีความหอมจากลูกมะเกลือจังหวัดยโสธร โดดเด่นด้านการทำ หมอนขิด และผ้าลายยศสุนทรจังหวัดอำนาจเจริญ ผ้าไหมมัดหมี่ลายลุ่มแม่น้ำโขง และผ้าขิดสลับหมี่ บทที่หก การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติแหล่งที่มาของสีมนุษย์ในสมัยโบราณเรียนรู้การนำสีจากธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ โดยแบ่งออกเป็นสามแหล่งหลักพืช ส่วนต่างๆ เช่น เปลือกไม้ ใบไม้ ผล ดอก รากสัตว์ เช่น ครั่ง ให้สีแดง แร่ธาตุ เช่น ดินแดง สนิมเหล็กเส้นใยที่เหมาะสม ต้องเป็นเส้นใยธรรมชาติ เท่านั้นเพื่อให้สีติดทนและสวยงามจากพืช ฝ้าย ลินิน กัญชง ป่านจากสัตว์ ไหม ขนสัตว์ การเตรียมเส้นใยก่อนการย้อม วัตถุประสงค์ เพื่อขจัดไขมันแว็กและสิ่งสกปรกที่เคลือบอยู่บนเส้นใย ช่วยให้สีซึมเข้าสู่เนื้อผ้าได้สม่ำเสมออุปกรณ์และขั้นตอน ต้มน้ำให้เดือดผสมน้ำยาล้างจาน หรือสารซักฟอก นำเส้นใยลงต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงล้างน้ำเปล่าให้สะอาดจนหมดฟอง แล้วบิดให้หมาดก่อนนำไปย้อม แหล่งที่มาของสีตามธรรมชาติสีน้ำเงิน ฟ้า ได้จาก คราม หรือ ห้อม สีเหลือง ได้จาก ขมิ้น แก่นเขหรือแก่นแล ดอกกันนิกา เปลือกเพกาสีแดง ได้จาก ครั่ง รากยอ ฝางสีน้ำตาล ได้จาก เปลือกลูกประดู่ เปลือกนนทรีผลมะเกลืออ่อนสีเขียว ได้จาก ใบหูกวาง ใบสมอ การนำเส้นใยที่ย้อมสีเหลืองมาลงหม้อครามกระบวนการย้อมสีธรรมชาติการสกัดสี ต้มส่วนประกอบของพืชในน้ำจนได้ความเข้มข้นที่ต้องการแล้วกรองกากออกการย้อม นำเส้นใยที่เตรียมไว้ลงต้มในน้ำสีการแช่สารช่วยติดสี อาจทำพร้อมการย้อมหรือทำหลังจากการย้อมเพื่อให้สีเปลี่ยนหรือติดทนการทำความสะอาด ล้างเส้นใยที่ย้อมเสร็จแล้วในน้ำสะอาดจนไม่มีสีตกค้าง และตากในที่ร่ม บทที่ เจ็ด การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์สีสังเคราะห์ คือสีที่มนุษย์ผลิตขึ้นด้วยกระบวนการทางเคมี เพื่อใช้ทดแทนสีธรรมชาติจุดเด่น ให้สีสันที่สดใสและมีความหลากหลายของเฉดสีมากกว่ากระบวนการย้อมง่ายกว่าและใช้เวลาน้อยกว่าสีธรรมชาติ มีความคงทนของสีต่อแสงและการซักสูง เส้นใยที่ใช้กับสีสังเคราะห์สีสังเคราะห์สามารถใช้ย้อมเส้นใยได้หลากหลายประเภท ทั้งธรรมชาติและสังเคราะห์เส้นใยจากสัตว์ ขนสัตว์ ไหม เส้นใยจากพืช ฝ้าย ลินินเส้นใยสังเคราะห์ โพลีเอสเตอร์ ไนลอนเทคนิคการมัดย้อมในบทนี้มีการนำเสนอรูปแบบการสร้างลายด้วยการมัดย้อม ซึ่งเป็นที่นิยมลายขดหอย การม้วนผ้าจากจุดศูนย์กลางเป็นวงกลมแล้วรัดด้วยยางลายริ้วแนวนอน แนวตั้ง การพับผ้าทบไปมาแล้วมัดเป็นปล้องปล้องลายขยำ การขยำผ้าให้ยับโดยไม่ตั้งใจแล้วรัดยาง เพื่อให้เกิดลายที่อิสระ อุปกรณ์ที่จำเป็นในการย้อมสีสังเคราะห์ ภาชนะย้อม หม้อสแตนเลสหรือหม้อเคลือบเครื่องชั่ง ช้อนตวง เพื่อคุมปริมาณสีให้ได้เฉดที่ต้องการ สารเคมีช่วยย้อม เช่น เกลือแกงหรือน้ำส้มสายชูอุปกรณ์ป้องกัน ถุงมือยาง ผ้าปิดจมูกเพื่อความปลอดภัยจากสารเคมี ขั้นตอนการย้อมสีสังเคราะห์เบื้องต้น เตรียมผ้า ซักผ้าให้สะอาดเพื่อล้างไขมันและแป้งละลายสี ละลายผงสีในน้ำอุ่นให้แตกตัวดีก่อนเทลงในหม้อย้อมการย้อม นำผ้าลงในน้ำย้อมหมั่นคนเพื่อให้สีสม่ำเสมอทั่วกันการล้าง ล้างผ้าด้วยน้ำสะอาดหลายๆ ครั้งจนไม่มีสีส่วนเกินหลุดออกมา และตากในที่ร่ม ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ